สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องคุณสมบัติของนักวิเคราะห์และออกแบบระบบ ผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ระบบได้จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. ความรู้ทางด้านการเขียนโปรแกรมเพื่อจะได้สื่อสารกับโปรแกรมเมอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. นักวิเคราะห์ระบบเปรียบเทียบเหมือนผู้จัดการทั่วไปจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจในการกำหนดออกแบบระบบทั้งหมด 3. นักวิเคราะห์ระบบจะต้องเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำด้านเทคนิคที่ควรจะเป็นให้แก่โปรแกรมเมอร์ผู้แบบรายงาน แบบต่างๆ และวิศวกร 4. นักวิเคราะห์ระบบจะต้องเข้าใจระบบที่จะทำการออกแบบและคนที่อยู่ในระบบนั้น 5. นักวิเคราะห์ระบบจะต้องเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางหรือล่ามระหว่างนักธุรกิจ 6. นักวิเคราะห์ระบบจะมีความรู้ทางด้านภาษาชั้นสูงอย่างน้อยหนึ่งภาษา 7. นักวิเคราะห์ระบบจะเป็นผู้ที่ติดตามประมวลผลระบบที่ออกแบบและติดตั้งไว้ได้รับผลวัตถุประสงค์ที่วางไว้ตั้งแต่ต้นหรือไม่ 8. นักวิเคราะห์ระบบควรจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เนื่องจากนักวิเคราะห์ระบบต้องเกี่ยวข้องกับทุกคนในองค์กร 9. นักวิเคราะห์ระบบที่ดีควรจะมีประสบการณ์ทางด้านการออกแบบระบบพอสมควร กิจกรรมที่นักวิเคราะห์ระบบจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องแบ่งออกเป็นประเด็นใหญ่ๆ ได้ 6 ประเด็น ได้แก่ 1. เป็นผู้ที่ทำการวิเคราะห์ระบบงานเพื่อค้นหาปัญหาต่างๆ 2. เป็นผู้สร้างวิธีการที่เห็นว่าดีที่สุดหรือเหมาะสมที่สุดในการปฏิบัติงาน 3. นักวิเคราะห์ระบบจะต้องทำการพัฒนาระบบที่ได้ออกแบบระบบไว้ตามข้อ 2 ให้เป็นการสมบูรณ์เพื่อพร้อมที่จะนำไปปฏิบัติงานต่อไป 4. นักวิเคราะห์ระบบงานจะต้องทำการทดสอบระบบที่ได้ออกแบบขึ้นมาใหม่ให้มีความถูกต้อง 5. นักวิเคราะห์ระบบงานจะเป็นผู้ที่มีบทบาทในการติดตั้งระบบใหม่ 6. สุดท้ายนักวิเคราะห์ระบบงานจะต้องติดตามผลงานการปฏิบัติงานของระบบที่ได้ติดตั้งไว้และวางแผนในการบำรุงรักษาระบบ รายละเอียดของงาน 1. รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพัฒนาระบบงานข้อมูล รับผิดชอบในการศึกษาถึงปัญหาและความต้องการของธุรกิจ 2. ออกแบบและจัดวางระบบฐานข้อมูลรวมทั้งการติดตั้งด้วย 3. ให้คำแนะนำและอบรมทั้งด้านเอกสารและการพบปะพูดจาหรือการสัมมนาในหัวข้อของระบบงาน ความรับผิดชอบ 1. วิเคราะห์และประเมินผลเพื่อหาความเป็นไปได้ของระบบ 2. วิเคราะห์ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นจากระบบธุรกิจที่เป็นอยู่ 3. แจกแจงถึงสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องพัฒนาขึ้นเพื่อใช้หรือทดแทนระบบเดิม 4. กำหนดทางเลือกต่างๆ ที่เป็นไปได้ในการแก้ปัญหา 5. เลือกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ตามความเหมาะสม 6. ออกแบบและวางระบบให้มีความสอดคล้องกันเพื่อแก้ปัญหาทางธุรกิจ 7. ให้คำแนะนำต่างๆ เมื่อระบบงานถูกนำมาใช้จริง หน้าที่ 1. จัดทำงบประมาณ ค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมทั้งด้านกำลังคน 2. กำหนดแผนงานและระยะเวลาที่ใช้ในการพัฒนาระบบงาน 3. ดำเนินการสัมภาษณ์และรวบรวมข้อมูลที่สำคัญต่อการพัฒนาระบบงาน 4. จัดทำเอกสารและวิเคราะห์ระบบงานของธุรกิจในปัจจุบัน 5. พัฒนาระบบงานโดยใช้เทคโนโลยีปัจจุบันเพื่อแก้ปัญหาให้แก่ธุรกิจ 6. วิเคราะห์ถึงความเหมาะสมต่างๆ ของเทคโนโลยี การปฏิบัติการ และฐานะทางเศรษฐกิจ 6. ทบทวนและยื่นข้อเสนอของระบบงานเพื่อพิจารณาการอนุมัติ 8. ออกแบบและตรวจสอบความถูกต้องของระบบงาน 9. ออกแบบแฟ้มข้อมูลหรือฐานข้อมูลและโครงสร้างงบต่างๆ ที่ใช้ในระบบ 10. ออกแบบลักษณะการติดต่อระหว่างผู้ใช้ระบบกับระบบงานคอมพิวเตอร์ 11. ออกแบบวิธีการเก็บข้อมูลและเทคนิค 12. ออกแบบระบบรักษาความปลอดภัยและการควบคุมระบบ 13. ให้คำแนะนำทางด้านการเขียนโปรแกรมเพื่อให้ระบบดำเนินไปตามเป้าหมาย 14. วางแผนงานต่างๆ เพื่อให้ระบบที่ได้พัฒนาขึ้นใหม่ถูกนำมาใช้แทนระบบเดิมโดยมีความยุ่งยากน้อยที่สุด บทบาทของนักวิเคราะห์ระบบ นักวิเคราะห์ระบบจะเป็นผู้ที่ศึกษาถึงปัญหาและความต้องการของธุรกิจ โดยการนำปัจจัย 3 ประการได้แก่ คน วิธีการ และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นักวิเคราะห์ระบบมีบทบาทหน้าที่สามารถแบ่งออกมาได้อย่างเด่นชัดอยู่ 4 ประการด้วยกันคือ 1. เป็นผู้อยู่กลางระหว่างนักวิชาการคอมพิวเตอร์ที่ขาดความรู้และประสบการณ์ทางด้านการบริหารธุรกิจ 2. นอกจากจะมีความรู้และประสบการณ์ทางการวิเคราะห์และออกแบบระบบแล้วจะต้องมีความสามารถในการนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆ ระหว่างการบริหารธุรกิจและระบบคอมพิวเตอร์ 3. จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการออกแบบระบบงานให้เป็นที่พอใจมากที่สุดเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายในระบบธุรกิจ 4. จะต้องทำการออกแบบระบบงานขึ้นมาใหม่ และให้ระบบงานที่ออกมาใหม่นั้นดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ การเตรียมตัวเป็นนักวิเคราะห์ระบบ ผู้ที่จะเป็นนักวิเคราะห์ระบบที่ดีจะต้องมีการเตรียมตัว ศึกษาและหาประสบการณ์ในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านคอมพิวเตอร์เป็นอย่างดี 2. เป็นผู้มีความรู้ทางด้านธุรกิจแขนงต่างๆ ที่จะนำไปใช้สำหรับการบริหารองค์กร 3. เป็นผู้ที่มีความรอบรู้และประสบการณ์ทางด้านการวิเคราะห์และออกแบบระบบเป็นอย่างดี โดยการศึกษาหาความรู้จาก ความสามารถในการแก้ปัญหาและหาวิธีการแก้ปัญหานักวิเคราะห์และออกแบบระบบต้องมีความสามารถที่จะแก้ปัญหาใหญ่ๆ 5. มีมนุษยสัมพันธ์และความสามารถในการติดต่อสื่อสาร เนื่องจากนักวิเคราะห์และออกแบบระบบจะต้องพบปะผู้คนหลากหลายประเภท หลายอาชีพ และหลายระดับ 6. ความสามารถในการทำงานเป็นกลุ่ม เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นักวิเคราะห์ระบบจะขาดเสียไม่ได้ เนื่องจากงานของนักวิเคราะห์ระบบส่วนใหญ่จะต้องกระจายให้กับโปรแกรมเมอร์ 7. ประสบการณ์เก่า ซึ่งไม่สามารถจะหลีกหนีความเป็นจริงไปได้ว่าประสบการณ์มีความสำคัญต่อทุกสาขาอาชีพ นักวิเคราะห์ระบบก็เช่นเดียวกัน องค์ประกอบของการเป็นนักวิเคราะห์ระบบที่ดี 1. มีความรู้ทางระบบงานธุรกิจ 2. มีความรู้เป็นผู้นำ 3. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 4. มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา 5. มีความสามารถในการวิเคราะห์ด้านต้นทุนและผลตอบแทน 6. มีความรู้การเขียนโปรแกรม 7. นักวิเคราะห์ระบบจะต้องติดตามเทคโนโลยีอย่างสม่ำเสมอ 8. ประสบการณ์ในการทำงานด้านวิเคราะห์ระบบ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ